สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์แหล่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แฟนครับแฟนช่อง
โอ้เสียดายเนาะพระอันนั้นไม่เข้าเนาะอาจารย์แหล่เนาะ
เสียดายเด้
เลขดังบ่เข้า
เออเลขดังไม่เข้า
เราก็ไม่เคยหลุดตั้งแต่เด้
เพิ่งหลุดออกกล้องหลุดเลย
อืม
เอากล้องรุดเลย
โอ้
จาน
เอากล้องรุดเลย
จานแดรู้จักเพิ่นเลยนะ
เออ
ไปไปรู้จักเอาไงบางวันที่ผ่านมาไปรู้จักจากย้ายพวกมาไล่ไปหรอก
อืม
อืม
เพิ่นกับว่าเด็กของเพิ่นล่ะ
อืม
แต่ก็รุดเนาะ
เพิ่นสามารถหาเงินซื้อที่ได้ ซื้อที่ซื้อทางของเพิ่น
อืม
ได้
ค่ะ
สองงวดสี่ล้าน
สองงวดสี่ล้าน
หลุดเลย
รุดเลยพี่น้องมาเจองวดที่ผ่านมาเรียบร้อยเลย
หลุดก็ หลุดก็ว่าหลุดเนาะอาจารย์
อืม
แม่นครับแม่น
แหล่เนาะ ครับ
แต่ว่าบัดนี้
มาใหม่อีกบ่ค่ะ
บ่บ่แม่นเด้พี่น้องบ่แม่นมาจากเพิ่นเด้
มีทีเด็ดป่ะอาจารย์ อ่า
มา
อันนี้ฝันแข็งๆเลยเด้
ใครฝันครับ
โอ
หนูนี่ล่ะ
้
โอ้อาจารย์แหล่ฝัน
โอ
หนูนี่ล่ะฝัน
โอ้โห้ หนู
<laughs> หนูใหญ่
<laughs> หนู
ฝันนี่ฝันเป็นตาย้านบ่พี่น้อง
อ่า ฝันยังไงครับ
อืม
ฝันว่าสิพี่น้อง มันเป็นงานฉลองเลี้ยงวันเกิด
อืม
บ่แม่นเด็กน้อยเด้อพี่น้อง
อืม
เป็นเลี้ยงวันเกิดผู้เฒ่า
เออ
อายุอายุผู้เฒ่า แต่ว่าในความฝันนั่นเขาเจ้าเลี้ยงกันตึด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 เขาเจ้าคนอย่างไร คนอย่างไร เขาเจ้าเลี้ยง ตอนแรกอะเขาเจ้าเลี้ยงอีหยัง เลี้ยงวันวันเกิดเขาเจ้าว่าสิ
ครับ
เลี้ยงงานวันเกิดยายพิน จำฮอดชื่อได้พี่น้อง
เออ
รู้จักเขาบ่ล่ะค่ะบัดนี้
รู้จักไหม
บ่
แต่ชื่อพิน
อืม
แม่น
คือพิน
แต่ไม่รู้จักเขา
บ่
อ๋อในความฝันนะฮะ
บ่เลี้ยงงานวันเกิดยายพินระว่าอยู่นะ บัดนี้ ก็เลยยังคนหลายๆก็เลยบูเข้าไปเขาเจ้าหุ่มเวียงกันไปเลย หุ่มกันอยู่หน้าสั้นเหล่า
อืม
อยู่หน้าสั้นเหล่า บัดนี้ มันเป็นคล้ายๆมองนั่นน่ะมันบ่แม่นว่าบ้านยายพินนี่พี่น้อง
อืม
เบิ่งลักษณะในความฝันน่ะมาเบิ่งกับมื้อเช้านี่ย่างเข้าไปในบ้านยายมันคล้ายๆกับบ้านได้ยายเด้
แม่ยายเจ้าอ่ะ
แม่น
โอ้
ตีแต่ว่าซ่านเหล่าตัวนั้นจะใหญ่กว่า เอาง่ายๆว่าคนหุ่มมีหยังพี่น้องคนหุ่มเขาขาเนี่ยกัน
อืม
ฉลองอายุร้อยสิบ หกร้อยสิบสี่ปี
หกร้อยสิบสี่ปี
แม่นแต่ว่าแอดไปหาฉลากกินแบ่งมาแล้วแอดบ่ได้หกร้อย หนึ่งสี่แอดได้แอดได้แปดหนึ่งสี่มา แอดได้แปดหนึ่งสี่มา ฝันแล้วพี่น้อง
อืม อืม
สามใบพอหลอด
หกหนึ่งสี่
แล้วความฝันหนึ่งหกหนึ่งสี่
ในในความฝันเป็นหกหนึ่งสี่นะครับเนาะ
อืม
แม่น
ครับ
แล้วความฝันนั้น แดงจึงคืงอยู่ซ่านเหล่า
ตัวใดก็ค่ะ
หกหนึ่งสี่
เห็นเป็นเลขเลย
หนึ่งสี่
ป้ายไหมเป็นป้ายคือเอาไงถามว่าป้ายรถแต่ว่ามันบ่มันบ่มันรถเด้เป็นซ่านเหล่า
อ่า
เขาเอาป้ายทะเบียนรถเนี่ยไปติดอยู่ซ่านเหล่าไว้
อืม อืม
ไปตรงกับกับอายุยายนั่นพอดี
อายุเราเท่าใดคะ
หกร้อยสิบสี่ปีฉลองวันเกิด
อื ม ก็เลยอยากบอก
บ่แม่นมองช็อตเดียวมันอยู่มองนี่พี่น้องมองไปแย่งขางัวเขาเจ้านี่แหละ
อืม
อืม
ไปแย่งขางัวเขาอีก
แม่นงัวน่ะเขาเจ้ากำลังขางัวกันอยู่พี่น้องขางัวแล้วบัดนี้เอาง่ายๆว่าวาดภาพไปมันสิเป็นตาย้านน้อยๆพี่น้องก็คืองัวน่ะนอนขาสี่เกแดอยู่
อืม อืม
บัดนี้เขาเจ้ากำลังเอามีดปาดหนังมันออก เขาเจ้าขึงสี่ถึงขามันนี่สี่ขาเลยเด้
อืม
บัดนี้ เขาเจ้าก็ปาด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 หนังปาดหนังอยู่เจ้าของผัดยืมมีดได้ปะไงแล้วคนหวานน่ะยืมมีดแน่ ก็ไปปาดเอาขางัวเขาเจ้าไปได้รถสุก
อืม อืม
สุกเมื่อบานเลยพี่น้อง
บ่ได้ขางัวขาหนึ่ง
ได้ขางัวขาหนึ่ง
ใส่รถทุกเมื่อบ้าน
แม่น ก่อนจะเข้าไปเอาขาเนี่ยน่ะได้ฟังเต็มสองหูอยู่ว่ายายนั่นอายุร้อยหกเอ้หกร้อยสิบสี่ปี เลี้ยงฉลองวันเกิดให้เรา
อืม เอา
เลือก
มาตรงกับแม่หอมแถละหนึ่งสี่
ตรงกันอยู่เด้กับเลขเพิ่นน่ะแต่ว่าความฝันของเจ้าของเนี่ยบ่ได้เว้าบ่ได้ฟัง
เนาะ
อืม
บ่ได้เว้าสู่บ่ได้ฟังเลยไปอักเอาพี่น้อง
อืม คือว่าตรงกันคักเลยอัดก็เลย
บ่บอกบ่ได้ก็ว่าสิบ่บอกหลังว่านี้ก็ได้
อืม
แต่ว่าคนบ่ได้คือเก่า
ก็เลยสอ เพราะว่าบางหันก็ ถืออยู่ได้จานแหล่แต่ว่าอันเพิ่นถืออันน้ำแม่หอมเนาะถือน้ำแม่เฒ่า
งวดที่แล้วนี่นี่พี่น้องงวดนี้
ดึงมาอีดินห้า
ได้ห้าหนึ่งสี่กับแปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่บ่มี
แม่น หกหนึ่งสี่ห้าบ่ได้พี่น้อง
ได้แต่ถ่ายหนึ่งสี่
แม่นเลยจะถ่ายหนึ่งสี่
อันบ้านนี้ หกหนึ่งสี่เป็นเก้าหนึ่งสี่ได้ปะค่ะ
เก้าหนึ่งสี่ก็ได้เป็นเก้าหนึ่งสี่แม่แม่น
ร่องเนาะเป็นตัวกันเนาะ ห้าปีนหัว
ได้ขางัวพี่น้องได้ขางัวจำฮอดว่าเจ้าของซุกรถเข็นไปซุกรถเข็นนั่นจอดอยู่ข้างบ้านเจ้าของเท่าเยนี่แหละ
เออ
รถเข็นอันนั้นล่ะ
แล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับอาจารย์แหล่
ครับ บ้านเลขที่ผมเห็น
ไม่เห็น
แต่ว่าบ้านเลขที่ผมนั่นมันบ้านเลขที่สองแปดเจ็ด บ้านเลขที่ที่เอาเนื้อเข้าไปในบ้าน
โอ้เดี๋ยวเอามาหอดเฮียนอยู่
เอามาห่อเนื้อเลย
ได้ได้เอาเข้าไปในบ้านไหมครับ
อืม
ซุกรถเข็นเข้าบ้านเลยล่ะ
โอ้ทะเบียนบ้านสองแปดเจ็ด
ตัวใดล่ะ
สองแปดเจ็ด
อืม
โอ้
สิเป็นบ้านเจ้า
ขึ้นมาพ่อได้นี่
ก็ได้เด้
อืม
ขึ้นมาพ่อก็ทะเบียนบ้านเลยได้พี่น้อง
สองแปดเจ็ดบ่ค่ะ
เออ
แม่น บ่ขึ้นมาพ่อได้ว่ามันจะไปเกี่ยวกับทะเบียนบ้านเจ้าของบ่นะแต่ว่า
อืมเพราะว่าเราขนเนื้อเข้าเนาะ
แม่น แต่ว่าคนเนี่ยมาหันล่ะ
แต่ว่าแน่เด้อค่ะ
แต่ว่าเจ้าของบัตรเสด็จไปซื้อตัวนี้ด้วยพี่น้อง
อืม มันหาบ่ได้เนาะ
เบิกทรัพย์บอกว่าหันเลขคือปอบปองรถจะไปหาใช้อีกเนาะสองแปดเจ็ด
อืม
เออ
นี่ก็เลยได้จะแปดหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่มาฝากตอนพี่น้องเอฟซี
สองแปดเจ็ดนี่บ้านไปดึงไว้
พ่อเจ้าว่าว่าหันนี่แหละขอได้เกิดพ่อว่าหันนี่แหละ
อืมว่าสิถามอยู่ว่าอยู่ฮอดเฮียนบ่นะ
เราบ่บอกขอคือบอกก็จะ
อืม
คือบ่พอทะเบียนบ้านเจ้าของนำว่ามองเอาเนื้อเขา
ถ้าได้ ขนขนเนื้อเข้าบ้านนี่ถือว่าฝันดีนะครับเนาะ
แม่นถ้าพ่อเพิ่นอยากเว้าสู่ฟังอยู่
อืม อืม
เจ้าว่าสุฟัง
เพราะว่าเด็กขางัวกลับบ้านฝันดีค่ะฝันดี
ได้ขนเนื้อวัวกลับบ้านนี่ถือว่า
ฝันเป็นเต้าโชคใหญ่
ผมนั่นไปพิกัดมองไหนพี่น้องไปพิกัดมองอายุวันเกิดยายกับมองที่ที่ว่าเขาไปเห็นคือ
อืม อ่า
อยู่ซ่านเราคือไปทะเบียนนั่นแหละ
อืม
ครับ
คือมันเลขตรงกันกับอายุยาย ยายยายเพชรยายเอ็น
ยายพิน
ยายพินนี่ล่ะ
อืม
หกร้อยสิบสี่ปี
แต่ว่าเราจำหอดซื้อเราได้ว่าเราซื้อยายพินง่ายมันเกิดยายพินอายุร้อยไอ้หกร้อยสิบสี่ปี
อืม
แต่ว่าบ่เห็นคน
เออ บ่เห็นคนเห็นแต่ซื่อ
เห็นแต่ยินแต่เขาเว้ากันว่าวันเกิดแต่ว่าหาบ่เห็นคน คนเฮามันถามมันคนธรรมดามันจะอยู่ได้ฮอดปานนั้นอยู่บ่พี่น้อง
อืม
แต่ร้อยปีนี่ก็เล่นปีเจ้าของแล้ว
เอาแล้วทีนี้ อาจารย์แหล่ก็เลยขนเนื้อกลับบ้าน
เขาเจ้าปาดเนี่ย
อ่า
ไปเห็นเขาเจ้าปาดเนี่ยอยู่หน้าซ่านเรา
ครับ
เขาเจ้าเอาเนื้อน่ะกำลังขึงสีขาพุ่นล่ะ
อ่า
พ่อใหญ่ยืมมีดแน่ พ่อใหญ่เนี่ยก็ยื่นมีดให้เจ้าของก็ปาด ปาดเอาขาหนึ่งแหละขาเป็นไงหนึ่งบ่แม่นขาน้อยๆแล้วขาตุ้ยทั้งหลังมันน่ะ
เอาไปขาหนึ่งเลย
ขาหนึ่งเลยเหรอสุกใส่สุกรถเข็นน่ะ สุกเมื่อบ้าน
เออ
ดีใจว่าเจ้าของได้ขางัวขาเป็นไงพุ่นนี้พี่น้อง
โอ
แต่ว่าลืมเคยพอบางนี้ละเบิกเขาก็เบิกทรัพย์มาเว้าเมื่อกี้เนี่ย
้
ทะเบียนบ้านเจ้าของ
ทะเบียนบ้านเจ้าของ
บ่แน่เลยค่ะ
ว่าแน่เด้อพี่น้อง ครับไปพิจารณาเอาแต่ว่าตัวนี้แอดแปลมาแล้วล่ะแปดหนึ่งสี่กับหาหนึ่งสี่นี่หามัน
อืม
ไปตรงกับเลขความฝัน
ครับแต่สองแปดเจ็ดนี่จะไปหาหยิบอยู่
แม่น
โอ้โหครับ
คือพ่อแล้วบัดนี้
คุณพ่อแล้วนะครับผม
ฝากพี่น้องไว้
เป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ
แม่น
ของอาจารย์แหล่นะครับผม
ว่าสิอักเอาคักๆ
ครับ
ชอบก็จั่งตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับเบิ่งว่าความมันเทิงไปสั่นล่ะพี่น้อง
ครับผม อ่า
อย่าไปใส่เครื่องหวัดปีผ่านมาเด้
แนวทางมีเข้ามีหลุดนะ
ซื้อไว้
แม่น
ครับผม
บ่ฟังเนาะค่ะถ้าชอบก็ดึงไว้ตามเฮาเผาล่ะ
แม่น เครื่องหวัดปีผ่านมาว่าสิเอาคักๆกันและแอดก็ได้
ครับ
อาจารย์แดค่ะ งวดที่แล้วนั้นบ่แม่นเลขอาจารย์แดนะคะ
สิไปหาเพิ่นอีกอยู่เด้พี่น้อง
อ่า
พี่น้องกดรอไว้ได้สิไปหาเพิ่นอีกอยู่
อ่าพิมพ์รอไว้นะครับเนาะ
คนคือแบบ พลาดบ่เกินงวดเดียวล่ะไปสาเขาสมสาสมลือปานนั้น
อ่า
ต้องรอไว้
ครับผม ขอบคุณครับอาจารย์แหล่ครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ ว่าสิอดเอาว่าสิอักเอาคักๆได้พี่น้องแต่ก็อดเว้าบ่ได้ นะฮะพี่น้องมีโชคมีหมานไปนำกัน งวดหนึ่งสี่นี่เคยสร้างประวัติศาสตร์มาอยู่เด้พี่น้องแอดแอดแอดเองเคยลงคลิปไปอยู่ งวดผู้เฒ่าไปนอนอยู่เชียงรายหมดนะ ตัวเลขตัวเดียวกันนี่แหละพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็เลยมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เป็นแนวทางไว้ อ่ามันมีโชคมีหมานนำกัน หรือว่าเบิ่งเพื่อความบันเทิงก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแคปหน้าจอไว้นำแน่ หามีโชคมีหมานฝากไปซ้ำนี่แหละครับพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานนำแน่ หามีโชคมีหมานครับ อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีมากครับพี่น้องครับ